สวัสดีค่ะ เราก็เกือบจะสรุปแล้วเรื่องการหว่าน ตอนนี้เราจะคุยถึงการหว่านฝ่ายวิญญาณค่ะ
คนมั่งคั่งมีอำนาจเหนือคนยากจน และผู้ขอยืมก็เป็นทาสของผู้ให้ยืม ผู้หว่านความชั่วจะเก็บเกี่ยวสิ่งเลวร้าย และไม้เรียวแห่งความเกรี้ยวกราดของเขาจะสิ้นไป คนใจกว้างจะได้รับพระพร เพราะเขาแบ่งปันอาหารของเขาแก่คนจน จงไล่คนชอบเยาะเย้ยออกไปเสีย แล้วการวิวาทจะหมดไป
บรรดาผู้ไถความบาปผิด และผู้หว่านความลำบากก็จะได้เกี่ยวสิ่งนั้น
สรุปเสร็จ ข้อพระคัมภีร์ที่เราได้ยินต่อไป จะพูดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการหว่านและเก็บเกี่ยวค่ะ
อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลง ก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น
ตอนต่อไปนะคะ จะเป็นถ้อยคำที่เกี่ยวข้องกับการให้ค่ะ ซึ่งเป็นบุคลิกของพระเจ้าค่ะ พระเจ้ารักโลกมาก พระเจ้าให้บุตรคนเดียวของพระองค์ค่ะ เจอกันในตอนหน้า